ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ
ฉันกลับมาแล้วเพวา กลับมาเพื่อบอกข่าวร้ายกับเธอ
ฟาโรห์ ฟาโรห์ คุณยังไม่ตายเหรอ
เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันคือฟาโรห์ ผู้ฟื้นจากความตาย เธอคงแปลกใจสินะ ว่าฉันฟื้นขึ้นมาได้ยังไง ฉันฟื้นขึ้นมา จากพลังของลูกชายเธอคนหนึ่ง
ตาย
ใช่ มันตกอยู่ในกำมือฉันแล้ว และมันจะเป็นของฉันตลอดไป
ไม่ ไม่นะฟาโรห์อย่าทำแบบนั้นนะ
มันสายไปแล้วเพวา เธอบอกลาลูกชายเธอซะ เพราะมันจะเป็นสมบัติของฉัน ของฉันคนเดียวไง <laughs>
ไม่ ไม่ ทำแบบนั้นไม่ได้ อย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้น อย่า เราฝันไปแล้วเนี่ย นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย เป็นไปไม่ได้ ฟาโรห์ตายไปแล้วนี่
ลงมือได้
เริ่มขั้นตอนการถ่ายเทนาโนชิป นาโนชิปต้นแบบเข้าสู่ฮีโร่ แมมมอส ดราก้อน ฟินิกซ์ แคท นาโนชิปกำลังรวมตัวกัน
เลดี้นี่มันเกิดอะไรขึ้น
พลังงานในเซลล์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ
เกิดคลื่นความร้อนในระหว่างเพิ่มพลังงานเซลล์ เหล็กในเซลล์ถูกความร้อนจนหลอมละลาย
เลดี้ เราไม่ควรจะเสี่ยงกันต่อไปนะ
ทำต่อไป ใครที่ทนไม่ได้ก็ไม่สมควรฟื้นขึ้นมา
ขั้นตอนการถ่ายเทนาโนชิป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อดทนหน่อยนะแคท อดทนหน่อย เลดี้ อุณหภูมิถึงจุดเดือดแล้วนะ
ฟาโรห์มันเสี่ยงเกินไป ต้นแบบอาจตายได้ก่อนช่วยเหลือพวกเรา
มันทนได้ ฉันรู้มันยังรับมือได้อีก
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เลดี้ อุณหภูมิเลยจุดเดือดแล้ว พวกเขากำลังจะทนไม่ไหว
ทำต่อไป ใครมันทนไม่ได้ก็ไม่สมควรฟื้นขึ้นมา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนการถ่ายเทนาโนชิปเสร็จสมบูรณ์
เลดี้ พวกเขาเป็นอะไรไปอ่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมมันนิ่งไป
ฟาโรห์ หรือว่ามันไม่ได้ผล
ทำไมจะไม่ได้ผล ทุกอย่างได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว <laughs>
แคท แคท เป็นอะไรไปครับ ฟาโรห์ พวกเขาเป็นอะไรไปหมด เกิดอะไรขึ้น แคท นี่มันเกิดอะไรขึ้นฟาโรห์ ทุกคนหายไปไหน แคทหายไปไหน
ไม่ต้องตกใจ แต่ถึงเวลาแล้วที่พวกมันจะไปเกิดใหม่
เกิดใหม่
นักประดาน้ำออกค้นหาทั้งคืน แต่ไม่พบ ตอนนี้ประกาศยกเลิกการค้นหาไปแล้ว
สัญญาณชีพขาดหายไป รอทั้งคืนก็ยังติดต่อไม่ได้
บริเวณนั้นน้ำเชี่ยวมาก ไม่เคยมีใครรอดมาได้ ผมเสียใจด้วยครับดร
ไม่ครับ ยังไงผมต้องตามหาไทยให้พบ
ไม่มีประโยชน์หรอกแทน ไทยไม่เปิดระบบดำรงชีพใต้น้ำ เขาตั้งใจที่จะจากพวกเราไปจริงๆ
ไม่ครับ ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าไทยเขาจะทำแบบนั้น ยังไงผมจะต้องตามหาตัวไทยให้พบ
แทน แทน
ปล่อยเขาไปเถอะครับดร เขาคงต้องการเวลาที่จะรับมือความสูญเสียครั้งนี้
ด็อกเตอร์คะ มาอีกแล้วค่ะ
ใครปุ๊
ก็แฟนคุณแทนนะคะยืนรออยู่หน้าประตูอะค่ะ ให้ปูไล่เขากลับบ้านไปเลยดีไหมคะ
ไม่ต้องจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนเธอสัญญาว่าจะไม่มาพบแทนอีก
รุ้งต้องขอโทษด้วยนะคะที่รุ้งผิดสัญญา รุ้งแค่จะแวะมาถามข่าวแทนนะคะ เสร็จแล้วก็จะรีบกลับเลยไม่ขอพบแทนหรอกค่ะ คือ แทนเขาเป็นยังไงบ้างคะ
แทนก็เพิ่งสูญเสียน้องชายไป เขาก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
งั้น รุ้งก็สบายใจค่ะ รุ้งขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน แทนเขาอยู่ตรงที่ไทยจากพวกเราไป เธอรีบไปหาเขาสิ
นี่นี่คุณยอมให้ลุงพบแทนเหรอคะ
แทนต้องการกำลังใจ เขาคงต้องการเธอ
ขอบคุณคุณมากนะคะ
เออด็อกเตอร์คะทำไมถึงยอมให้เขาไปไปหาคุณแทนล่ะคะ
หัวใจของแทนน่ะกำลังแตกสลาย หวังว่าผู้หญิงคนนี้ คงจะช่วยเขาได้
ผมไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
นี่แกทำไมพูดแบบนี้ กลับเข้ามาเดี๋ยวนี้นะไทย
ผมจะกลับไปเพื่ออะไร แล้วผมจะกลับไปเพื่อใครอ่ะ
ไทย พี่ขอโทษ ยกโทษให้พี่ด้วย
แทนคะ คุณแม่คุณบอกว่าคุณอยู่ที่นี่
คุณไม่ควรมาที่นี่นะครับ
อย่าไล่ฉันเลยค่ะแทน ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนคุณก่อน
ผมไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ ไทยไม่ยอมใช้ระบบดำรงชีพใต้น้ำ เพื่อรักษาชีวิตตัวเอง เขาคงจะโกรธผมมาก เขารู้ว่า ถ้าเขาทำแบบนี้ผมจะต้องเป็นคนที่เสียใจที่สุด ผมจะต้องรู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิต ผมผิดเอง ผมฆ่าน้องชายตัวเอง
ไม่ใช่นะคะแทน คุณไม่ได้ฆ่าใคร ใครต่างหากล่ะคะ ที่ตัดสินชีวิตของเขาเอง
ไทยเขาฆ่าตัวตายก็เพราะผม ผมไม่ควรรักคุณ เราไม่ควรพบกันอีก
อย่าโทษความรักสิคะแทน ความรักของเราไม่ได้ฆ่าใคร ใครเขาฆ่าตัวตายเองนะคะ
ไทยเขาตายเพราะความรักของเรา ถ้าเราไม่รักกัน ไทยก็คงไม่ต้องตายแบบนี้
แทน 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 แทน